พาคุณผู้ชมไปที่พื้นที่ภาคใต้นะคะ ฝูงลิงหางยาวบนเกาะยอจังหวัดสงขลากว่า 300 ตัวกำลังสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านที่อยู่อาศัยในพื้นที่นะคะ ลิงเหล่านี้เพิ่มจำนวนขึ้นอย่างรวดเร็วหลังจาก 10 ปีก่อน มีคนนำไปปล่อยเพียง 5 ตัว ติดตามเรื่องนี้จากคุณกวีวงศ์ธีรกุลค่ะ
ลูกละมุดหรือสวายจำนวนมากถูกฝูงลิงหางยาวบนเขาเกาะยอปิดทิ้งไว้ที่โคนต้นเมื่อเห็นว่าผลยังกินไม่ได้ ป้าชยามนสงศิลป์ชาวบ้านเกาะยอตำบลเกาะยออำเภอเมืองจังหวัดสงขลาเล่าว่าช่วงเช้ามืดฝูงลิงราว 40-50 ตัวจะลงจากเขามาเก็บผลไม้ภายในสวนซึ่งชาวบ้านที่นี่ส่วนใหญ่นิยมปลูกผลไม้ประจำถิ่นทั้งทุเรียนละมุดจำปาดะขนุนคือการนำสายพันธุ์ของจำปาดะและขนุนมาผสมกันมีเฉพาะที่นี่รวมถึงสตอที่ออกดอกและผลสลับกันไปตลอดทั้งปี นอกจากเก็บกินแล้วฝูงลิงยังซุกซนทำลายผลผลิตทั้งที่เพิ่งออกดอกสำหรับละมุดถือเป็นผลไม้ขึ้นชื่อแต่ละปีมีราคาซื้อขายตั้งแต่กิโลกรัมละ 40 ไปจนถึง 100 บาทคาดว่าปีนี้ผลผลิตของชาวเกาะยออาจเหลือเพียงครึ่งเช่นเดียวกับผลไม้ชนิดอื่น
ปีหนึ่งออกลูกประมาณ2 ครอกอะค่ะ2 ครอก3 ครอกลูกก็ออกมาเยอะ แล้วมันก็เดือดร้อนและก็ซนนะคะทำให้ผลไม้ที่กล่าวถึงในเกาะยอนะคะซึ่งเป็นผลไม้อัตลักษณ์บางส่วนหรือผลไม้ประจำถิ่นที่นี่ซึ่ง อร่อยมาก แล้วก็มีชื่อที่สุดของเกาะยอค่ะ
ไม่ต่างกับบ้านของป้ากนกวรรณสิริพรที่ต้องติดตั้งตาข่ายเพื่อป้องกันฝูงลิงเข้าไปภายในบ้านเพราะหากหาอาหารกินไม่ได้จะรื้อค้นทำลายทรัพย์สินจนได้รับความเสียหาย สภาพตำบลเกาะยอ ตั้งอยู่รอบๆเขาเกาะยอปกติฝูงลิงหางยาวที่คาดว่าขณะนี้มีอยู่ประมาณ300ตัวจะอาศัยอยู่บนสำนักสงฆ์เขากุดแม้บางวันจะมีผู้ใจดีนำผลไม้ไปบริจาคแต่ไม่เพียงพอกับประชากรลิงที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ถ้าว่ากระเบื้องใสๆมันก็ทำให้แตกมันก็ลงไปกินไข่ไก่ที่ร้านค้าตรงนู้นร้านค้าใกล้บ้านนี่ ช่วงปีนี้แรง มันไม่กลัวคน ตามหลังคาแถวนี้มันเดินหมดเลย
ที่ปรึกษานายกอบต.เกาะยอเล่าว่า10 ปีก่อนมีผู้นำลิงหางยาวมาปล่อยไว้ภายในสำนักสงฆ์เพียง5ตัวด้วยความหวังดีต้องการเห็นความสมดุลทางธรรมชาติว่ามีสัตว์ป่าอาศัยอยู่แต่ลิงกลับขยายพันธุ์อย่างรวดเร็วสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านหมู่1 3 5 และหมู่ 9 ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา ชาวบ้านจึงร้องเรียนมายังศูนย์ดำรงธรรมเพราะเกินความสามารถของอบต.ที่จะดำเนินการได้ จังหวัดจึงแต่งตั้งคณะทำงานทั้งปศุสัตว์และเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชโดยทางจังหวัดและอบต.สนับสนุนงบประมาณเตรียมควบคุมประชากรลิงด้วยการทำหมันสามารถดำเนินการได้ทันทีที่สถานการณ์โควิดรอบใหม่ทุเลาลง
โดยเฉพาะ จะทำหมันโดยทำหมันเพื่อที่จะลดประชากรของลิง ซึ่งอบต.เกาะยอก็เห็นด้วย แล้วก็ทางจังหวัดสงขลาก็ได้ ให้เงินงบประมาณมาเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการสำรวจในการศึกษาด้วย
แต่แนวคิดดังกล่าวยังสร้างความกังวลให้กับชาวบ้านส่วนใหญ่เพราะเห็นว่าเป็นเพียงการจำกัดประชากรแต่ไม่ได้ทำให้ลิงหยุดหิวหรือหยุดทำลายผลอาสินเห็นควรเคลื่อนย้ายฝูงลิงไปอยู่ผืนป่าที่ยังมีความอุดมสมบูรณ์อย่างเทือกเขาบรรทัดเพราะมีพื้นที่รอยต่อระหว่างจังหวัดพัทลุงตรังและจังหวัดนครศรีธรรมราชถึงจะแก้ไขปัญหาได้ กวีวงศ์ธีรกุล ThaiPBS รายงาน